อ้าวพวกเธอสองคนกำลังจะไปไหนกันเนี่ย
ครูโบคะ เดี๋ยวหนูจะต้องไปรับใบประกาศนียบัตรจากผู้อำนวยการค่ะ หนูจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากๆเลยครับจริงๆแล้วมีอยู่สองแบบด้วยกันนะก็คือการรับสิ่งของกับการมอบสิ่งของให้ซึ่งสิ่งที่ครูจะฝึกให้เนี่ยเป็นการใช้ในพิธีการเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ
โดยผู้ชายให้น้องๆเดินเข้าไปหาผู้มอบสิ่งของโดยให้เว้นระยะห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณหยุดยืนตรงค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้งตามระดับของผู้ส่งสิ่งของให้ จากนั้นก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นพร้อมกับยื่นมือขวารับสิ่งของเมื่อรับแล้วให้ถอยเท้าขวากลับพร้อมลุกขึ้นยืนตรงถอยหลังพอประมาณแล้วจึงหันหลังกลับครับ ส่วนน้องๆผู้หญิงให้เดินเข้าไประยะห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณหยุดยืนตรงจากนั้นก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นโดยเปิดส้นเท้าขวาเพื่อให้หัวเข่าขวาลู่ลงพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้หนึ่งครั้งตามระดับของผู้ส่งสิ่งของให้จากนั้นยื่นมือขวารับสิ่งของจากผู้ใหญ่เมื่อรับแล้วถอยเท้าขวากลับลุกขึ้นยืนตรงถอยหลังออกพอประมาณแล้วจึงหันหลังกลับครับ เอาละครับต่อไปจะเป็นการมอบสิ่งของให้กับผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้แบบพิธีการนะครับ มาเริ่มกันที่น้องๆผู้หญิงกันก่อนดีกว่าครับให้น้องๆถือสิ่งของที่จะส่งให้ผู้ใหญ่เดินเข้าไปห่างจากท่านพอประมาณหยุดยืนตรงจากนั้นก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นโดยเปิดส้นเท้าขวาเล็กน้อยเพื่อให้หัวเข่าลู่ลงยื่นมือส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่เมื่อผู้ใหญ่รับแล้วดึงมือกลับมาไหว้หนึ่งครั้งตามระดับของผู้ที่เราส่งสิ่งของให้เสร็จแล้วถอยเท้าขวากลับลุกขึ้นยืนตรงถอยหลังออกพอประมาณแล้วจึงหันหลังเดินกลับได้ครับ ส่วนน้องๆผู้ชายให้ถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณนะครับหยุดยืนตรงจากนั้นก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นพร้อมยื่นมือส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่รับแล้วถอยเท้าขวากลับลุกขึ้นยืนตรงแล้วค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้งตามระดับของผู้ที่เราส่งสิ่งของให้ จากนั้นถอยหลังออกพอประมาณจึงหันหลังเดินกลับได้ครับ วิธีการง่ายมากๆจำ keyword กันไว้นะครับการมอบสิ่งของให้ผู้ใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้แบบพิธีการสำหรับผู้ชายลงเข่าส่ง ยืนตรงไหว้ สำหรับผู้หญิงนะครับ ลงเข่าส่ง ไหว้งาม ลุกถอยกลับ และสำหรับการรับสิ่งของจากผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้แบบพิธีการนะครับสำหรับผู้ชายยืนตรงไหว้ ลงเข่ารับ ลุกถอยกลับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ลงเข่าไหว้ ยื่นมือรับ ลุกถอยกลับ ง่ายๆเท่านี้เองลองไปปฏิบัติกันดูได้เลยนะครับ